ต่อเดือนแต่มันต้องมีคุณค่าทุกครั้ง ฉะนั้นเวลาที่คุณดูใครสักคนหนึ่งแล้วคุณชอบสิ่งที่คุณควรทำคืออะไรป่ะ คุณก็ต้องเคาะหน้าจอให้เขา แชร์ไลค์ให้เขาสิ เขาก็พูดให้คุณฟังแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ จะไปบังคับให้เขาเคาะหน้าจอ หรือให้เขาแชร์ไลค์อยู่กันเจ็ดร้อยกว่าคนแล้วก็ไม่รู้จะพูดไงอ่ะ เฮ้ยเดียไม่เป็นไรหรอก เข้าใจมึง สู้ๆนะเว้ย มาลุยต่อ ก็ฟังกันเพลินไง ตลอด พอครูเข้ากำลังเข้ารอบเนี่ยทุกคนฟังเพลินนั่งนี้เลย แม่อีเดียมันพูดมันจริงๆเลยเว้ย <laughs> มือไม้กอดอก นะไม่ได้เคาะให้กูหรอก <laughs> มันจะเปิดค่าการมองเห็นไม่ใช่หรอก ใช่ไหม อ้าว บางคนชอบบอกเดียไว้ป่ะ พี่เดียถามจริง พี่เดียมีสคริปต์ไหมกูไม่มีสคริปต์กูเอาหัวใจพูด สมองสั่งการแต่หัวใจพูดฉะนั้นคือจะไม่สนใจคนพวกนี้ เพราะว่าคนพวกนี้ เขาไม่ได้มาเพื่อต้องการที่จะให้ประโยชน์ต่อสังคม ฉะนั้นคืออะไรที่มันไม่ใช่ประโยชน์ต่อสังคมไม่ฟังไม่ดู ส่วนมากที่รู้กล้าพูดเลย พี พี เอฟ ซี อ่ะส่งมาให้ผมในบ้านเขียวผมก็เลยดู เกรงใจไงเขาส่งมาแล้วก็ดูพอดูเสร็จก็เอาอีกแล้ว วันๆไม่มีอะไรมากนอกจากนั่งโทรศัพท์กดไลค์แล้วก็ด่าทำแบบด่าฆราวาสอย่างเงี้ย นี่นี่คือพระที่เราแม่งจะต้องสนับสนุน นี่คือพระที่กำลังจะขอเงินรัฐบาลเปิดศูนย์การเรียนรู้นี่ใช่ไหม นี่เลย นี่เลย จริงใช่ไหมเนี่ย นี่กูอยู่ในโลกเดียวกับเขาใช่ไหมเนี่ยกับความคิดแบบเนี้ย พี่อุสามณีบอกเคาะแล้วเลิฟน่ารักมาก กูกำลังอยู่ในโลกเดียวกันอากาศเดียวกันใช่ไหม วิธีของการพูด วิธีความคิด นะนี่คือคนที่กำลังจะขอเงิน สองหมื่น ล้านจากรัฐบาลมาเปิดศูนย์การเรียนรู้เนี่ยนะ คนคนนี้จะเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้เนี่ยนะ ครูไม่รู้จะไปทางไหนเลย ครูอยากจะเดินไปแบบบริเวณแยกห้วยขวางให้รถแม่งชนกูดีกว่า ถ้าคนนี้ได้เงินจากรัฐบาลสองหมื่นล้านกูจะบอกเลยนะว่า กูขออย่างเดียวเลย กูขอถืออาวุธนะนะกูขอถืออาวุธเต็มมือเลยนะกูล้อมเลย เพราะ กูถือว่ารัฐบาลไม่มีวิจารณญาณละ จริงๆ เฮ้อไม่เข้าใจ จริงๆไม่เข้าใจจริงๆเราก็ไม่รู้ว่ามัน มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในสังคมแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำทำไมสั่งสำนักพุทธอ่ะทำไมท่านช้าจัง ไม่ได้มีใครไปร้องเรียนหรอกผมจะบอกให้เรื่องราวแบบนี้ที่มันเห็นในโซเชียลเนี่ยนะ สำนักพุทธครับ พี่บุญเชิดครับพี่ต้องเห็นแล้ว จริงๆพี่ต้องเห็นแล้ว นะ พระอธิการทั้งหลาย นะคณะตำบลต้องเห็นแล้ว มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่จริงๆ มันจะทำให้เกิดความเกลียดชังความขยะแขยงในผ้าเหลืองของคนที่เขาเห็นไง แล้วพอเห็นเสร็จ ไม่มีใคร เฮียตัวคุณครับไม่มีใครได้มีวิจารณญาณเหมือนกันทุกคนนะมึงทุกคนต่างมีความคิดไม่เหมือนกันนะ ถ้าบางคนมีความคิดว่าเห็นพระสองรูปสามรูปเนี่ยที่ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเขาไม่อยากที่จะ ใส่บาตรอะไม่อยากเข้าวัดทำไงอะ สุดท้าย พอเขาไม่อยากทำนู่นนี่นั่น ทุกคนก็ไปโทษ เบียร์ คนตื่นทำ เพราะเบียร์คนตื่นทำทำให้คนเนี่ยไม่ยอมใส่บาตร จริงเหรอ จริงๆอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่ให้คนใส่บาตรจริงเหรอ หรือพฤติกรรมของพระเองหรือเปล่าอันนี้คือการตั้งข้อสังเกตก่อนนะ ผมบอกก่อนนะ จะมานั่งอะไรก็อาจารย์เบียร์ทำอาจารย์เบียร์นั่นอาจารย์เบียร์นี่ กูจะเหนื่อยใจ ตื่นเช้ามาไม่ต้องบิณฑบาตไม่ต้องทำวัดไม่ต้องทำอะไรคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวกูจะมาอัดคลิปด่ามัน นะ พระไม่ใช่พ่อ นะกูเคยพูดหลายทีแล้วพระก็คือพระแต่ไม่ใช่พ่อกูฉะนั้นคือกูไม่ได้สนใจนะประพฤติดีกูกราบกูไหว้ยันขาแต่ถ้าประพฤติไม่เหมาะสมกูก็คิดอย่างเดียวว่าในวิจารณญาณของคนคนหนึ่งกูก็จะมองว่าเขาไม่ใช่พระ พอมองไม่ใช่พระก็คือคนธรรมดา ที่ใส่จีวร ฉะนั้นคือไม่สนนะ การไม่สนเนี่ยไม่ได้บอกว่ากูจะไปคุกคามหรือจะอะไรแต่กูแค่รู้สึกว่าในคำพูดในบริบทของเขากูจะไม่ฟัง แล้วก็จะไม่รู้สึกว่ากูสมควรที่จะทำบุญด้วย กูไม่ทำ เงินกูหามาได้ด้วยตัวกูเองกูเหนื่อย กูใช้ชีวิตในการที่แม่งต้องมานั่งทำนั่นทำนี่หาเงินมาเงินอันนี้เป็นเงินบริสุทธิ์ที่สมควรจะให้กับสิ่งที่กูคิดว่ามันโอเคถ้าไม่โอเคไม่ ไม่ นะ นะถ้าจะต้องใส่บาตรให้พระสองรูปสามรูปนี้จะเอาเงินทั้งหมดไปซื้ออาหารหมาเลี้ยงหมาจรจัดเพราะเลี้ยงมันครั้งเดียวมันจะจำหน้ากูได้ทุกครั้งเวลาที่กูเดินมันจะคอยปกป้องคุ้มครองแต่คนพวกนี้ให้ไปแล้วแม่ง เสียดาย บาป ตัวกูบาป ไม่ทำ จริงๆนะแต่ไม่ได้บอกให้ทุกคนเวลาเห็นเขาแล้วคุณจะไม่ใส่บาตรเขานะมันเป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของผมแต่ผมไม่ทำ เท่านั้นเอง ผมมีสิทธิ์นะผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ไงผมมีสิทธิ์ที่จะเดินตรงๆแล้วไม่ไหว้ไงเพราะอะไรมันเป็นสิทธิ์ของผม มันเป็นเสรีภาพของผม ฉะนั้นคือเขาไม่มีบัญญัติอะไรนะเว้ยว่าเวลาเห็นแล้วต้องยกมือไหว้นะไม่มีนะฉะนั้นคืออยู่ที่ตัวคุณแต่ผมเป็นแบบนี้ผมไม่ทำ ผมเกิดมาผมไม่เคยเจอนะ พระมาไลฟ์สดแล้วมา มีบริบทในการท้าฆราวาสต่อยอ่ะเพิ่งเคยเจอเนี่ย เพิ่งเคยเจอ เอาไหมเบียร์ไหมเอาไหม ที่ไหนก็ได้ รามเนินมาลุมพินีมาเอามามา เออเบียร์ จะบอกให้มีที่ดินแปดไร่นะ กูแม่งนึกภาพเลยโอ้โหแม่ง นี่กูเคยได้ยินจากตีโอรส กูเคยกูเคยเห็นตีโอรสพูดแนวนี้เลยเดี๋ยวโดนเลย เดี๋ยวเจอเลยเจอเลย เฮ้อ ดูดิ <laughs> นะ ถ้าอยากจะเหนียวมากสึกออกมาเลย สึกออกมาเลย หรือถ้าเกิดว่ากูจะไม่สึกแต่กูจะเหนียวมา เดี๋ยวกูหาให้เลยมึงกับกูก็ได้มึงมาทั้งจีวรนั่นน่ะ มาใส่ทั้งจีวรเลย พูดตรงเลย กูก็ไม่ได้เก่งนะมวยกูก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่กูมั่นใจว่ากูเอาอยู่ นะกูเอาอยู่ จริงๆเอาอยู่ส่งแบบนี้ได้อายุใกล้ๆเคียงกับผมนะรู้สึกว่าจะอ่อนกับผมปีเดียวมั้งเนี่ยไอ้สันติอ่ะ นะเอาอยู่เอาอยู่ ถ้ากูจะเอาเด็กที่สนามหลวงอยู่กับมึงนี่กูว่ากูพอได้นะ จริงๆไม่สนเลยจริงๆนะไม่เกี่ยงไม่เกี่ยงมึงมาทั้งจีวรเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะกูชอบนะ จริงๆแม่งบ้าบอคอแตกเนี่ย <laughs> กูแม่ง คนส่งคลิปมาให้กูนึกใจนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ I want to do งงมาก งงมากจ้า จริงๆ อย่าให้ครองผ้าเหลืองได้ยังไงอ่ะพฤติกรรมแบบเนี้ย โอ้โห นี่เขากำลังตามอยู่นะเงินกฐินน่ะเข้าบัญชีตัวเองอ่ะอย่านะอย่านะ นะพระคุณท่านนะพระคุณท่านอย่านะ นะ แม่ง คือ เราอะนะ รู้ว่าเราอะเป็นประชาชนเรารู้ในจุดเรารู้ในระบบและขอบเขตของชีวิตเรา เข้าใจป่ะแต่ทุกคนมันมีหน้าที่มันมีจุดที่มันมีขอบและเขตของแต่ละคน ท่านน่ะล้ำล้ำขอบเขต ท่านน่ะเกินไปท่านมาอยู่กับทางโลกเยอะทั้งที่ชีวิตท่านน่ะบวชมาตั้งนานควรอยู่ในทางธรรม
เอฟ ซี มาหนีมา ไอ้โชค
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มีพี่เข้ามาเดี๋ยวผมเก็บไอ้โชคก่อนเอ้ยเตยเตยเตยเอาเอาเอามันขังไว้ดิมา เอามันล็อกไว้ก่อน นะ
เดี๋ยวไปล็อกมันเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะพอดีมีพี่เข้ามาแล้วเขาเข้าบ้านไม่ได้ นะเพราะว่าไอ้โชคมันเปิดอยู่ ไม่รู้อ่ะยักยอกหรือเปล่าอะไรไม่รู้หรอก นะแต่ผมแค่รู้สึกว่า ด้วยวิธีการแบบเนี้ย มันเป็นพระเนอะ มันก็ต้องโอนเข้าบัญชีวัดเปล่าวะ มันโอนเข้าบัญชี อ่าโอนเข้าบัญชีไอ้เนี่ยไอ้ส่วนตัวมันก็ไม่ใช่นะ แต่คนพวกเนี้ย ไม่ต้องกลัวหรอก พี่เชื่อผมเถอะมันกระล่อน มันกระล่อนเดี๋ยวมันก็บอกไปทางนู้นทางนี้พี่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆผมดูทรงรู้อ่ะกระล่อนเดี๋ยวก็เอ้ยญาติโยมให้มาเอง เขาไม่ได้เป็นเงินกฐินนี่เขาให้อาตมามาช่วยทำบุญนู่นนี่มันกระล่อนไปหมดอ่ะไอ้พวกเนี้ย คุณจับมันไม่ได้หรอกผมบอกเลย คนพวกเนี้ยแม่งปลาไหลเรียกพ่อ มันยิ่งกว่าปลาไหลเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ของมันอ่ะเชื่อเด้ อ้าว กูกู กล้าพนันน่ะ จริงๆกล้าพนันเลยเดี๋ยวก็ไหลไปนู่นไปนี่นู่นนี่นั่นเออโถ่เอ้ยเราไม่ชินเหรอเราต้องชินกับคนพวกนี้นะ เราต้องรู้เท่าทันคนพวกนี้นะเว้ยกูจะบอกให้ <laughs> โอ้ย ด่าฆราวาสยังด่ามาแล้วมุสามันเรื่องเล็ก นะฆราวาสยังด่ามาแล้วมุสานี่แม่งเรื่องกระจอกเลยผมบอกให้เลย เขาเขายังไม่รู้สึกเรื่องของคำว่านรกสวรรค์เลยแล้วเราจะไปรู้สึกทำไม นะ นั่งรอก่อนนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไหนคนไหนที่บ้านไฟไหม้ จริงป่ะไหม้หมดเลยป่ะลูก
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้ตายหาแล้วแล้วทำประกันไหมป่ะ
ไม่ได้ทำ
โอ้ตายแล้วแล้วเป็นอู่รถแล้วมีรถของลูกค้าป่ะ
มีอยู่ประมาณห้าคันแล้วก็เพื่อนบ้านอีก
โอ้โห
ประมาณสามสี่หลัง
ตายแล้วต้นต้นเพลิงจากอะไร
ไฟฟ้าจากต้น
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่เดียร์ไลฟ์สดแป๊บเดียวนะ น้องบ้าน ไฟไหม้หมดเลยอ่ะ สวัสดีกับพี่ควีนค่ะ นะ ฉะนั้นอย่างที่เดียบอกอ่ะ ผมบอกก่อนนะเนี่ยตอนนี้เกือบพันคนนะเดี๋ยวขออย่างหนึ่งนะพี่อันนี้เรื่องจริงนะพี่ เวลาเขาไลฟ์แล้วพี่อยากจะเข้าไปดูผมไม่ว่าไอ้นั่นเป็นสิทธิ์ของพี่แต่พี่อย่าไปคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะเพราะว่าพอพี่คอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยมันจะมีไอ้ทนวยบางคนนะจะเอาตรงเนี้ยไปฟ้องพี่เพื่อจะเรียกเงินนะ เขาเรียกว่าค้าความนะพี่ต้องระวังนะ มันจะมีไอ้ทนวยบางคนที่มันไม่มีงานมันก็จะหาช่องว่างแบบนี้มาหางานทำ โดยการที่จะเอาของพี่อ่ะไปฟ้อง ฟ้องตรงเพื่อจะหาเงินนะเออเดี๋ยวมันจะเข้าทางโจรพี่ต้องระวังนะฉันคือสิ่งที่ดีที่สุดก็คือในการที่เข้าไปดูก็คือไม่ต้องคอมเมนต์หรือถ้าจะให้ดีมากที่สุดคือไม่ต้องเข้าไปดูเลย นะเรียกเขาลุงเขาจะฟ้องไหมเขาคงไม่ฟ้องหรอกครับ นะจริงๆต้องระมัดระวังนะ เหมือนเจ้าแม่ประตูน้ำหรือเปล่าคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน เวลาเขาแซะคนอื่นเขาแซะได้นะ แต่เวลาใครแซะกลับเขาฟ้องกลับนะนี่เรื่องจริงนะ ถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงไปถามต้นอ้อเป็นหนึ่งได้ต้นอ้อเป็นหนึ่งโดนอยู่นะ นะ ก็สงสารมันนะ ไม่เคยเข้าไปดูเลยเออนั่นแหละผมเองก็ไม่ดู แล้วไปเดียวไล่ด่าอย่างเงี้ยจะโดนไหมผมไม่ได้ไล่ด่าใครผมไม่ได้พูดถึงชื่อใครนี่จะมาด่าอะไรผมอ่ะจะมาฟ้องเรื่องอะไรอ่ะ ถึงแม้ผมพูดผมก็พูดในลักษณะของการที่เขาแสดงพฤติกรรมนี้จริงอ่ะ ถ้าเขาไม่แสดงพฤติกรรมนี้จริงแล้วผมไปพูดสิอันเนี้ยผมโดนแน่นอน หมิ่นประมาททางคอมพิวเตอร์อ่ะ แต่พฤติกรรมเขาแสดงจริงๆอ่ะ เข้าใจป่ะถ้าเขาไม่แสดงก็ไปไปอีกเรื่องหนึ่งพฤติกรรมเนี่ยหลักฐานเขาชัดเจนอ่ะ ผมจะผิดตรงไหนอ่ะ เขาออกสาธารณะไม่ใช่เหรอเขาไม่ได้ออกเป็นส่วนตัวไม่ใช่เหรอ แปลว่าถ้าเกิดออกสาธารณะคุณต้องรับได้นะเว้ย คำว่าสาธารณะเนี่ยคุณต้องรับได้นะในการที่เขาอ่ะจะตั้งข้อสังเกตคุณนู่นนี่นั่นคุณต้องรับได้นะเว้ยเรามีสิทธินะ เข้าใจป่ะ ใครมาถามผมอ้าวไม่เรียกก็กูไม่นับถืออ่ะ พ่อกูก็ห้ามกูไม่ได้ถ้ากูไม่นับถืออ่ะ เท่านั้นเองโคตรง่ายเลย พ่อมานั่งบอกเดียพูดอย่างนี้กับพระไม่ได้นะแล้วทำไมอ่ะพ่อ กูจะพูดอย่างนี้นะแต่กูเชื่อว่าพ่อกูเนี่ยเป็นคนที่มีสมองพ่อกูนึกภาพออกพ่อกูเห็นอย่างเงี้ยพ่อกูบอกว่าเออเอาเลยลูกยาวๆไป ยาวๆไป พ่อผมก็ไม่ได้เมายามาคุยกับผมนะจะบ้าหรือไง เขารู้อยู่แล้ว ใช่มันสิทธิส่วนตัว เขาไม่ได้มีกฎหมายนี่หว่า ไม่เกี่ยวหรอก กูดูจากพฤติกรรม พฤติกรรมดีก็ดีไม่ดีก็คือไม่ดีก็คือจบเท่านั้นเอง มาหนอมมาดีครับ ถ้าคุณมีพฤติกรรมที่ดีผมจะไปว่าคุณเพื่อ ไม่มีเหตุและผลอะไรเลย สวัสดีจ้าพี่มาตา นะถ้ามีพฤติกรรมที่ดีใครจะไปด่าวะไม่มีหรอกแต่พฤติกรรมคุณมันไม่เหมาะสมอ่ะ ไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถตักเตือนพระนะเว้ย เราสามารถตักเตือนได้ในสิ่งที่ท่านกระทำนะ คำถามคือไอ้สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยมันดีหรือเปล่าล่ะ พระชั้นผู้ใหญ่นั่งอยู่อ่ะเขายังไม่สนใจเลยแล้วเขาจะมาสนใจคนอย่างพวกเราเนี่ยนะไม่มีทางหรอก ไม่มีทางเชื่อเดีย ฉันคือ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดีสุดคือผมไม่เข้าไปดู ผมไม่เข้าไปดู ผมดูอย่างอื่น จริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่แม่ง สารตั้งต้นแรกๆ แรกๆเหมือนกันนะ ใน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 ต้องไอสารตั้งต้นแรกๆต้องไอ้ต้นอ้อกับไอ้อี้แทนคุณก่อน อี้แทนคุณกับต้นอ้อเนี่ยคือสารตั้งต้นแรกๆเรื่องเชื่อมจิตแล้วก็มาที่พี่เปียกอนันตชัยแล้วผมก็เข้าไปในภาคประชาชนนะ เพราะผมคิดว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย มันไม่ได้แค่หยุดแค่รุ่นเรานะเว้ย พระพุทธศาสนาที่ถูกต้องมันไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ฉะนั้นคือมันจะต้องรับการถูกต้อง มันจะต้องมีอะไรที่มันสามารถที่จะสืบทอดไปต่อถึงลูกเราหลานเราอ่ะ ผมก็ออกมา เท่านั้นเองจริงๆอะไรที่เกี่ยวกับส่วนรวมเดียทำแต่ถ้าไม่ได้ส่วนรวมเดียไม่ทำนะ เรื่องส่วนตัวใครจะทะเลาะกันนู่นนี่นั่นไม่ยุ่งไม่ยุ่งคุณก็ไปเคลียร์กันแต่ถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่มันมีผลกระทบกับสังคมอ่ะอันนี้ได้ เต็มที่ไม่ว่า เต็มที่เลย เพราะอะไรเราก็เป็นแค่กระบอกเสียงเล็กๆที่สามารถที่จะกระจายให้ทุกคนได้เข้าใจป่ะ ฮะ เออ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เห็นบอกว่าจะสึกจะสึกมีที่ทั้งแปดไร่ไร่ละห้าหกล้านก็สึกมาเลย มีตังค์แล้วจะไปสนใจอะไร ใช่ป่ะ ก็เราไม่สามารถที่จะครองศีลครองธรรมได้ก็ออกมาก็หมดเรื่องคนจะได้ไม่ว่า จริงๆนะ ที่เขาว่าว่าเนี่ยเพราะว่าคุณใส่ผ้าเหลืองมันไม่ดีเวลาคุณพูดอ่ะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นฆราวาสแล้วไม่มีใครไปว่าคุณหรอกมันสิทธิ์ของคุณ เข้าใจไหม